สวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมากันที่เหรียญในมือผมกันสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีบางท่านนะครับ อาจจะจำเหรียญสลับรุ่นกันเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเคลียร์นะครับกันให้มากยิ่งขึ้นครับ เหรียญที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญ1บาทรัชกาลที่4รุ่นปกติที่เห็นขายกันในกลุ่มเหรียญทั่วไปนะครับ เหรียญที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือเหรียญ1บาทบรรณาการนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์แบบแบนรุ่นแรกของไทยเราครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านจากพดด้วงที่มีเป็นเม็ดกลมนะครับ ผลิตยากนะครับ มาเป็นเหรียญแบนที่ผลิตได้ง่ายนะครับ แล้วก็ผลิตได้เยอะกว่าในเวลาที่เท่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นนะครับ ถ้าถามว่าเครื่องปั๊มเหรียญนะครับ เอามาจากไหนนะครับ คำตอบก็คือสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักรนะครับ ก็ได้ส่งเครื่องปั๊มเหรียญมาเป็นของบรรณาการให้กับรัชกาลที่4ของเรานะครับ ดังนั้นก็จึงเรียกว่าเหรียญบรรณาการนั่นเองครับ ตอนที่ส่งเครื่องปั๊มเหรียญนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ ตัวแม่ตราที่แกะมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเนี่ยก็ถูกความชื้นนะครับ ถูกขี้เกลือกัด จนแม่ตราชำรุดเป็นหย่อมๆนะครับ พอปั๊มเหรียญออกมานะครับ ผิวเหรียญบางส่วนก็เลยกลายเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆตะปุ่มตะป่ำเหมือนขี้กลากนั่นเองนะครับ ดังนั้นเหรียญ1บาทบรรณาการที่ปั๊มในประเทศไทยนะครับ จึงมีขี้กลากเป็น signature ครับ หากไม่มีขี้กลากแสดงว่าไม่ใช่เหรียญที่ปั๊มในไทยแน่นอนครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่จะเคลียร์ให้ทุกท่านเข้าใจนะครับสำหรับบางท่านที่อาจแยกเหรียญบรรณาการกับเหรียญ1บาทธรรมดาไม่ออกนะครับ ผมมี2จุดนะครับที่ดูง่ายๆเลยครับ เวลาที่จะดูเหรียญเนี่ยดูแค่2จุดนี้ก็พอนะครับ จุดแรกก็คือให้ท่านผู้ชมดูที่รัศมีรอบเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญบรรณาการเนี่ยรัศมีนี้จะมีหัววงกลมของรัศมีนะครับ ชี้เข้าด้านในนะครับ ในขณะที่เหรียญ1บาทธรรมดานะครับ หัวกลมของรัศมีเนี่ยจะชี้ออกนอก โอเคนะครับ ถ้าโอเคตรงนี้งั้นไปจุดที่2นะครับ จุดที่2ก็คือให้ท่านผู้ชมดูด้านที่มีรูปช้างนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าด้านที่มีช้างเนี่ยมันก็จะมีดาว8ดวงใช่ไหมครับ ถ้าดาวทั้ง8ดวงเนี่ยเชื่อมกันด้วยเส้นที่ลากผ่านดาวทั้ง8ดวง แสดงว่าเป็นเหรียญ1บาทบรรณาการนะครับแบบนั้น แต่ว่าถ้าไม่มีเส้นลากผ่านแบบนั้นเนี่ยคือเหรียญ1บาทปกติครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็แยกเหรียญทั้ง2ชนิดนะครับ2รุ่นออกได้ง่ายขึ้นเลยใช่ไหมครับ หลังจากนี้นะครับก็คิดว่าท่านผู้ชมก็คงมีความรู้ที่จะได้ดูเหรียญเนี่ยได้อย่างชัดเจน แยกเหรียญได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปให้ความรู้คนอื่นๆได้แล้วด้วยนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้นำความรู้นี้นะครับ ไปบอกเล่าต่อไปนะครับ ความรู้เรื่องของเหรียญไทยก็จะได้ไม่จางหายไปนะครับ ก่อนจบไปก็จะพูดถึงราคานิดนึงนะถ้าสมมุติว่าเหรียญอยู่ในสภาพ AU 58 ทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ1บาทธรรมดาเนี่ยสภาพ AU 58 เนี่ยราคาจะอยู่ที่หลักหมื่นกว่าบาทครับ แต่ว่าถ้าเป็น1บาทบรรณาการเนี่ยสภาพ AU 58 ราคาจะไปหลักแสนทีเดียวครับ โอเคนะครับถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็ไว้พบกันใหม่ดีกว่าคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ